ขอเชิญเลยครับ Okay, and next we call us on the stage Winnie Vivian, first runner up of Miss Grand International 2023 Winnie.
พิมจีสวยมากพิมจีสวยมาก พิมจี ไออยู่ไหน
เดี๋ยวขยับด้านหลังนิดนึงนะครับอ่ะโอเคมองที่กล้องครับทุกท่าน
ไอเห็นปลาทองไหม
ทุกคนแป๊บนึงนะ
ยาโมอยู่ไหน
องฟ้า องฟ้าลูกแม่
เอาแม่มาดีครับ
แป๊บนึงนะทุกคน
ขอเรียนเชิญครับดีเดนครับยาสีฟันสมุนไพรป่าศาสตร์มั่นใจคุณภาพในราคา ดีเดนครับ เดี๋ยวเราทุกคนมองที่กล้องหลักนะครับ ถ่ายภาพสปอนเซอร์นะครับหนึ่งสองสาม
พี่ยังโปไหมอ่ะ
ขอบคุณครับ ต่อไปเป็นโลโก้คิตตี้คาวาอิครับ อันนี้เป็นโลโก้คิตตี้คาวาอินะครับ ต่อไปขอเชิญเคที่เรา Just Play แค่เล่นก็สวยแล้ว เป็นเคที่ดอครับ เป็นเคที่ดอครับโลโก้
เร็วพี่เจนมาเร็ว
แม่พิมสู้ๆนะฮะ ต่อไปเป็นโลโก้ซันซิลทรีทเมนต์ครับ
ย่าโม นครราชสีมาคือนิ่งมากเลย
ต่อไปเป็นโลโก้ 4U2 ครับ
ฟ้าหน้าฉ่ำ
จริงมันโป๊
ต่อไปขอเชิญแบร์เบอรี่ครับ ต่อไปขอเชิญ ต่อไปครับ TQM Insurance Broker ต่อไปขอ เชิญดรกันนำ
ถ้ามันสะดุด ทุกคนก็ไปดูช่องอื่น
ต่อไปขอเชิญฉัตรคอสเมติกครับ
เพราะว่าเน็ตหนูมันมีแค่นี้ มันมีสัญญาณแค่นี้อะ
ขอขึ้นโลโก้ฟีเวอร์ครับ ต่อไปบิวตี้หลอกครับ ต่อไปขอเชิญเซเว่นสตรีท ต่อไปขอเชิญคัตติ้งเฮาส์ ต่อไปขอเชิญวาเลนติโนบายโดทวัฒน์ครับ